ฮัลโหลสบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะ อ่าน้อยทีเค ได้ย่างออกมาในข้างบ้านเนาะ อันนี้ก็แม่นบ้านของน้อยทีเคแล้วก็เป็นทางออกไปทางหลวงใหญ่เนาะอันนี้เป็นบ้านของน้อยทีเคเด้อ เนาะอันนี้น้องในข้างบ้านเลยได้ยินเสียงได้ยินเสียงอ่า เด็กน้อยอยู่น้ำบ้านนี่แหละน้องเซลๆด้วยสิย่างมาเบิ่งว่าเพื่อนเฮ็ดหยังกัน มามามาตามมาตามมาตามมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอย่างเดียวเนาะ โอ้ นั่งจุ่มเดียวอยู่ บ่แม่นไทอื่นไทกันกับลูกหลานอยู่ในข้างข้างบ้านนี่แหละสบายดีลูก
สบายดี
สบายดีสบายดี
พาเดี๋ยวมาเพียงขึ้นตรงเซลอยู่
มา กี้
มางมกีสิได้กีฮะเบิ่งแม่เบิ่งดูดู ว้าวหน่วยมักง่ายพี่น้องเพิ่นเอิ้นกีหยัง
หอยกับกี้
กวางกวาง
หอยกาบกวางหรือว่าหอยกาบกีจับขึ้นมาคักๆลูก ว้าตัวใหญ่ได้พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ มาคู่มือบ่ลูก
มือ
เบิ่งค่ะ โอ้ยหลายเนาะตัวใหญ่เนาะจับออกมาหลายตัวให้เพิ่นให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำแน่
จังนะ
โอ้ยสิได้ซื้อเมื่อก้อยกินละบาทนี่พี่น้อง
งาม
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่
ว้า
เป็นหยัง
เรียนพัก
จานรวม
จานรวม
โอ้อาจารย์ไปไปร่วมอาจารย์ไปร่วมเถอะว่าบ่ได้ไปเนาะเถอะว่าบ่ให้เวลาว่างเลยเนาะให้เวลาเป็นมีค่าเนาะลูกเนาะมาหาหาอยู่หากินแม่นบ่เอาเมื่ออะไรเฮ็ดหยังกิน
โดย ก้อย
เอาเมื่อก้อยกินเมื่อพัดเมื่อคั่วจำเจียวเรียบร้อยแม่นบ่
ต้มตำแจ่ว โดย
โดย
โอ้ ป่าพวกเจ้าเคยเห็นบ่บ้านพวกเจ้ามีบ่หอยกาบกีหน่วยใหญ่สุดบ่ฮะลูก ในหนองนี่
ยังเหลืออีก ยังยังเหลือ
โอ้หน่วยใหญ่อหลีพวกเจ้านี่ เนาะหน่วยใหญ่อีหลีขอสัมผัสหน่อยเด้อขอจับแน่นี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 ่เนาะหน้าตาของหอยกับกีก็คือแนวนี้เนาะหอยกับกีหอยกับกีอันบรรดาลูกๆหลานๆแหละ
หนาว
บ่ให้เวลาว่างเนาะมื้อนี้ละแม่นโรงเรียนบ่ได้เข้าแน่เบิ่งกล้องแน่ลูก โรงเรียนบ่ได้เข้าเพราะว่าครูอาจารย์ไป ไปรวมเนาะอยู่สโมสรแม่นบ่
โดย
เออว่าละอ่าแห่งชาตินี่แหละว่าซ่านเนาะ แล้วก็มาเบิ่งเห็นเพิ่นน้องๆอยู่กับย่างมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันคือบ่ไปโรงเรียนโรงเรียนเพิ่นว่าโรงเรียนบ่ได้เข้าครูสั่งพักพักเบิ่นมื้อบ่ลูก
โดย
มื้อแลงเข้าบ่
บ่
บ่หมดมือเลยมีโอกาสเนาะก็พาเดี๋ยวก็มางมหอยเนาะ
ดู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 ไปไป
เบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดหอยก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้อง เนาะ ว้าวเพิ่นโดดลงไปเลยหนองก็บ่ได้ไกลเฮือนเด้อไกลๆเฮือนน้อยทีเคเด้อพี่น้อง ว้าว เนาะ
แล้วว่าผู้เดียว
ใส่แหยงของคอเลยเนาะ อากาศก็พอดีคักเนาะอากาศก็พอดีคักก็บ่ได้ช่วงหนึ่งก็บ่ได้แดดเนาะข้างนั้นเป็นแดดแต่มื้อนี้ก็อากาศมีแสงแดดแต่เช้าๆเลยแต่เช้าๆเลยเนาะอยู่หนองข้างข้างบ้านนี่แหละเนาะอยู่หนองข้างบ้าน อันนี้แม่นเพิ่นงมหอยเนาะงมหอยลูกๆหลานๆในข้างบ้านนี่แหละเนาะไว้ไปโรงเรียนเนาะให้เวลามีค่าเพิ่นว่าเนาะมาหาอยู่หากินเนาะบ่พักโรงเรียนไปอยู่ละละต้องไปหากินบ่ไปอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งว่าซ่านเนาะอันนี้แม่การทำมาหากินของเด็กน้อยอยู่ อยู่บ้านเขตซานชนบทหรือว่าซานเมืองเนาะแบบอีสานบ้านนาเพิ่นว่าเนาะอีสานบ้านนาพี่น้องอ้าวตีลังกาในน้ำให้เบิ่งแน่ว้าวห่านวิธีมุนหอยเพิ่นว่าวิธีมุนหอยอ้าวพร้อมกันพร้อมกันวิธีมุนหอยเฮ็ดแนวใดเร็วว้าวพี่น้องเนาะเด็กบ้านค่อยเวลาให้มีค่าเนาะเวลาให้มีค่าที่สุดเลยเนาะช่วยเวียกพ่อแม่แล้วยังมาหาทำมาหากินหอยนี้เพิ่นว่าเอาไปทำอาหารหลายๆอย่างเพิ่นว่าถามเพิ่นเนาะเอาไปต้มจ้ำแจ่วส้มจ้ำแจ่วซีฟู้ดเอาไปผัดเผ็ดเอาไปก้อยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมาทุกมื้อแต่น้อยบ่เห็นแต่อยู่ในในข้างข้างบ้านนี่แหละเนาะเด้บ้านน้อยทีเคเนาะได้ยินเสียงน้องๆน้องๆแล้วก็ลงย่างลงมาเบิ่งเนาะย่างลงมาเบิ่งกับเห็นอ่าลูกหลานในข้างบ้านล่ะเพิ่นลงมางมหอยเพิ่นเอิ้นว่าหอยกีบกี้โตบักใหญ่เนาะโตบักใหญ่พี่น้องโตบักใหญ่โตบักใหญ่เลยเนาะเอาหอยมาผู้นึงมาเอาหอยขึ้นมาโซ่ให้แม่เบิ่งแน่เร็วๆผู้นึงจับหน่วยใหญ่ๆขึ้นมาเลยมาให้เบิ่งแน่อันนี้แม่นเพิ่นว่าไปไปโรงเรียนต้องให้เวลาให้ไม่มีค่าสำหรับเด็กน้อยบ้านบ้านนี้เนาะบ่ได้ออกไปหน้าไปจับหอยเชอรี่มาก้อยก็มาเอาหอยกาบกวางเนาะหอยกาบกี้อยู่ในข้างข้างบ้านนี้ในหนองน้ำเนาะหนองน้ำเนาะกับบอดี้กวางปานใดประมาณเอาหลายหน่วยบ่ลูกเอามาเบิ่งดูเด้อันนี้เพิ่นได้ซ้ำนี้อันนี้เนาะอันนี้จับออกมาเออนี่หอยกาบกวางพวกเจ้าหอยกาบกี้เพิ่นว่าเนาะเอาเมื่อก้อยเป็นบ่ลูก
บ่เป็นให้พ่อแม่ก่อย
ให้พ่อแม่ก้อยให้แต่เพิ่นหาเป็นแต่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นแน่เมืองกองเด้อแม่แน่ขอบใจเด้อ เอฟ ซี เด้อทั้งเหนือทั้งใต้ตะวันตกตะวันออกอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ลาวอยู่ไทยเข้ามาส้มเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อยทีเคแน่เด้ออันนี้การทำมาหากินของเด็กๆอีสานอีสานบ้านน้อยทีเคเข้ามาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะขอบใจเด้อบ๊ายบาย พี่น้อง มาแล้วมาแต่งมหอยว่าซ่านอันนี้บ้านน้อยเนาะบ้านน้อยทีเค เนาะบ้านน้อยทีเคอันนี้ บรรดาลูกๆหลานๆเพิ่นมาแต่งมหอยแล้วมาลัดเพิ่นอยู่ปากหน้าบ้านเฮือนได้มาพี่ดุบ่มันห่มพี่ไว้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 หนาวบ่
หนาวเลย
หนาวบ่ ป้าได้หลายเนาะมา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  ขอเบิ่งแน่ได้หลายซ้ำใด พี่น้อง ว้าโถ ได้เต็มถุงเลย อันนี้หอยกีบกี้เนาะหอยกีบกี้ได้เต็มถุงเลยพี่น้อง เอามือเฮ็ดอะไรกินบาทนี้บ่ขายบ่ หืม
ใช่ปะ
ไป
ขายเท่าไดอ่ะน่ะ
สามสิบสี่สิบอะ
ว้า <laughs> ขายแพงแท้ มันเอา
เดี๋ยวซ้ำนี่ยังสิบพันเลยพี่
เอากีบมันออกมันก็เบิดเลย
เอาสามสิบเลยสามสิบพันให้เรา
เนาะอยู่หั่น
เสียวหน่อยน้อยก็บอกหน่อยใหญ่นะที่ก็ เก็บเมียหน่อยใหญ่วะ
ว้าวตาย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 หนาวบ่
หนาว
อันนี้มันอยู่แต่หน้าหน้าบ้านเนาะแล้วเพิ่นมาแล้วก็มาลัดเพิ่นเพิ่นย่างมามาลัดเบิ่งเพิ่นว่าสิได้หลายซ้ำได้เนาะ เบิ่งแม่เบิ่งหน่อยดู หนาวแฮงเนาะในจนตากแดดปลาพี่น้องจะคนอันนี้
สอง
สองคนเนาะมาเข้าห่มมาก็ได้มามาเข้าห่มมาหนาวบ่
เอาเถอะหนาวเลย
เจ้าหนาวค่อยพอฮ้อนนี่ เบิ่งขอเบิ่งแน่ โอ้ หอยนี่เนาะบ่ขายบ่สาวพันเนี่ย
ตามสามพันขายปะ
เพื่อ เพื่อเอากาบมันออกได้ฮะลูก
สองห้านะ
โอ้ยเนาะ สาวพันเลยเนาะแม่แม่สิเอาให้เนาะกับปั่นเดียวคนละครึ่งเนาะ
ตอนนี้กูละสิ
แม่สิก้อยกินลงเบิ่งนะพวกเจ้าว่าก้อยแซ่บมันบ่
มันหย่ำมันอยากแข็ง
โอ้กับซอยซอยบางๆเนาะ ค่อยก็บ่เคยกินดอกแล้วค่อยสิก้อยลงเบิ่ง ได้บ่สาว เนาะสาวเนาะสิไปเอากระซ้ำมาใส่นี่เนาะ
เลย
โอ้ยขอต่อรองราคาน้ำเพิ่นอยู่นี่เนาะเพิ่นนองไกลเฮือนเด้ไกลเฮือนเด้เนาะเออเสียบกระซ้ำมาใส่คันขายเพิ่นว่าขายขายว่า ต่อรองราคาแล้วนะได้สาวพันยี่สิบพวกเจ้าเนาะเพิ่นพอกให้แล้วนี่ได้กระซ้ำน้อยหนึ่งเนาะให้ลูกให้หลานแกะออกมาแล้วมันได้บ่จานหนึ่งเนาะอันนี้เพิ่นว่าเอาให้เลยเนาะให้ให้แม่กินเลยว่าสาวพันเนาะเฮ็ดกินเองทำเองเด้องมมาให้แล้วว่าว่าซ่านพี่น้องเนาะ อันนี้หอยหอยกับกวางเอาจมจมซ้ำนี่ให้แม่เบิ่งเนี่ย
แบ่งกันเดียวพูดสิพันได้
เด้พักโรงเรียนก็ได้เงินยี่สิบพันแล้วสาวพันแล้วเมื่อซื้อขนมกินไปโรงเรียนมื้ออื่นเนาะลุงเนาะอันเด้เด้เด้เอาซิกซิกเบิ่งดู สองคนเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหอย หอยกับกวงหอยกับกวงหรือว่าหอยกี้หอยกี้หน่วยใหญ่เนาะหอยกี้หอยกี้พี่น้องเนาะเข้ามาแล้วเสือกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเมืองกองในโลก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อยทีเคในเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อทุกๆท่านทุกเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและมารับชมคลิปของน้อยทีเคขอกำลังใจขอกำลังใจพี่น้องบ๊ายบาย